มึงเด้อ หากกูเอาเมียใหม่กูก็บ่ส่งข่าวมึงคือกันแหละวะ
เอา
เดี๋ยวข้อยเอาไปเฮ็ดงานของกันนะ เอาไปเฮ็ดงานของ
เอาเมียใหม่
คราวเดียว คราวเดียว
เอาเมียใหม่หยัง เฒ่าเจ้าเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดหยังเฮ็ดเด็ก
นี่แม่เฒ่า ของนี่แม่ เบิ่งแน่ ง่ามันขาดเบิดเหรอ เจ้าเฮ็ดให้ข่อยแน่แม่นหยัง ข่อยว่าสิไปก่นจิโปมแม่เฒ่า นี่เฮ็ดให้ข่อยแน่เด้อนี่ เบิ่งเจ้าเฮ็ดเป็นบ่
สางาของ มาสิเฮ็ดให้
นี่เฮ็ดให้ข่อยแน่เด้อเฒ่า ข่อยสิไปอันก่นจิโปม มาถ้ามันมีข่อยเห็นขวยมันอยู่
เฮ็ดเนี่ย
เออ นี่ล่ะ ของตั้งแต่สมัยพ่อข่อยเฮ็ดพุ้นนี่นี่
อ้าว มันสิเฮ็ดให้
นี่ล่ะเฒ่า จังว่าข่อยอัน อุ้ย ข่อยละว่า ข่อยคือโชคดีแท้ มาได้เจ้ามาอยู่นำนี่แม่เฒ่า เจ้าเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างซุแนวโลด
โอ้ ก็ดีแต่เนาะ
นับตั้งแต่ล้างถ้วย ซักผ้า ถูเฮือน เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทุกอย่างทุกแนว เจ้าเก่งอีหลีเด้เฒ่า
โอ้ ก็เก่งอะเนาะ ขอว่าให้ตกบกพร่องเด้
จังว่านี่ล่ะ เออเฒ่า มื้อเช้าเฮาไปวัดแหม คือบ่เห็นหลวงพ่อหนึ่ง เพิ่นไปไส
เพิ่นบ่ทันลงมา
เอ้า
เพิ่นอยู่เทิงวัดพุ้นล่ะ
แสดงว่าเพิ่นบ่สำบายซั่นน่ะว่าเพิ่นบ่ลงมา
เมื่อเฒ่าเจ้าไปวัดมื้อเช้านี่ เจ้าไปนั่งอธิษฐานดนๆ น่ะ เจ้าไปนั่งอธิษฐานว่าจั่งใด
มื้อเช้านี่ติ
เออ นั่งดนๆ น่ะ
โอ้ย ข่อยก็อธิษฐานว่า เกิดชาติหน้าสันใด ให้ข่อยกับเจ้านี่ มาเป็นคู่ผัวคู่เมียกันอีกทุกภพทุกชาติ แม่นสิมี 10 ชาติ 20 ชาติก็ให้มาเป็นผัวเป็นเมียกันทุกชาติไปแม่เฒ่า ข่อยอธิษฐานว่าจั่งซี้ล่ะ
เฮ้ย แต่ชาติเดียวกูก็เบียพอแฮงแล้ว ยังสิไปพ้ออีกชาติหน้าอีกอยู่ เอาจั่งซั่นน่ะ
เออ
คือดีแท้
ดีบ่
เออ
แล้วเจ้าเด้
เอ้า
ข่อยก็เห็นเจ้านั่งอธิษฐานโดนอยู่เด้
ข้อยก็ว่าคือกันนั่นล่ะ
ว่าจั่งใดเฒ่า เว้าสู่ข่อยฟังแหน่
ก็ว่าอั่น เกิดชาติหน้าไปก็ให้มาพ้อกันอีกคือเก่านั่นเด้อ ว่าซั่น เฮามาเคยมาอยู่นำกันแต่โดนๆ พุ้น ก็ยังฮักกันดีแต่สนิทนี่
ติ
เออ
โอ้ย แต่ชาตินี้ชาติเดียวกูก็เบื่อพอแฮงแล้ว ยังสิมีชาติหน้าอีกอยู่ติ โอ้ย แสดงว่าข้อยกับเจ้านี่ แบบศีลเสมอกัน
เออ นั่นล่ะ มันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดซ่อยกันว่าจั่งซี้นะ
ติ
เออ
เออ ดีเนาะเฒ่า
เออ
จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซ่อยกัน เฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดนำกัน เอาเฒ่า ข้อยคือยังได้ยินว่าอั่นเสี่ยวเจ้าบ้านโคก คือจั่งว่าลาวสิเอาเมียใหม่
แต่เหิงมันคือสิบ่ส่งข่าวข้อย
เอา ข้อยได้ยินเขาเจ้าเว้ากันอยู่ ลาวก็เอาอาทิตย์ก่อนแหม เอาหว่างอาทิตย์ก่อนแหม
บ้า มันมาสิบ่ส่งข่าว
อ้าว ก็จักแล้วเนาะ ข้อยก็ได้ยินเขาเจ้าเว้าอีหลีว่าลาวเอาเมียใหม่แล้ว เอาเมียสาวส่ำน้อยตั๊ว
เอาอีหลีนี่แหม
เออ เอาเมียสาวส่ำน้อย
มึงเด้อ หากกูเอาเมียใหม่กูก็บ่ส่งข่าวมึงคือกันแหละวะ
เอา
เดี๋ยวข้อยเอาไปเฮ็ดงานของกันนะ เอาไปเฮ็ดงานของ
เอาเมียใหม่
คราวเดียว คราวเดียว
เอาเมียใหม่หยัง เอาเมียใหม่หยัง